ร้อยเรื่องเมืองไทย
พุทธศักราช 2351 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ชะลอพระประธานในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุเมืองสุโขทัย ล่องแพลงมายังพระนคร ประดิษฐานบนรากพระวิหารหลวงซึ่งทรงก่อเตรียมไว้ พระราชทานนามว่า พระศรีสักยมุนี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระราชทานนามวัดว่า มหาสุทธาวาส พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า สุทัศน์เทพธาราม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า สุทัศน์เทพวราราม วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร พระวิหารหลวงถ่ายแบบมาจากวิหารพระมงคลบพิตรที่พระนครศรีอยุธยา บานประตูหน้าไม้แกะสลักลายพันพฤกษา ฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาเพลิงไหม้บางส่วน เก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ส่วนบานปัจจุบันย้ายมาจากประตูใหญ่ด้านหลังพระวิหาร พระอุโบสถ สร้างรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นสถาปัตยกรรมประเพณีนิยมแบบไทยเดิม ขนาดยาวที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานปางมารวิชัย เบื้องหน้ามีพระอสีติมหาสาวก 80 องค์ สดับธรรมจากพระพุทธองค์ ผนังภาพจิตรกรรมพระพุทธประวัติ วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์และสุทัศนนคร สัตตมหาสถาน ปูชนียสถานสำคัญด้านนอกระเบียงคดทางทิศตะวันออก จำลองสถานที่7แห่งซึ่งพระพุทธเจ้าประทับพิจารณาธรรมหลังตรัสรู้ ประกอบด้วยมหาโพธิ์ อนิมิสเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนคระเจดีย์ อชปาละนิโคต มุจลิน และราชายตนะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างไว้ ให้หมายแทนพระธาตุเจดีย์พุทธศักราช 2387
ร้อยเรื่องเมืองไทย